สวัสดีค่ะ เหรอ
ใช่ค่ะที่
เป็นการก่อสร้างแบบ แบบเก่าก็เลยเย็น โห มีลิฟต์แก้วด้วยนะ ค่ะ คนมาพักเยอะไหมคะช่วง อะไรนะเจ็ดหนึ่งแปดค่ะ
ไปห้องฝั่งนี้นะครับ
ฝั่งนี้นะ โอเค สลามะอามอ วันนี้นะคะ JOMJAM ยางอสงอสงอ <laughs> วันนี้นะคะ พามาที่โรงแรมที่จังหวัดปีตานัทปัตตานี มาดูว่าโรงแรมที่นี่เลิศไหม มาดูสิ เดี๋ยวฉันจะพาให้ดูนะ สหายทั้งหลาย แทนแทนแทน แทนแทนแทน วิวที่สหายได้เห็นข้างหน้านะคะ ก็คือว่าสา สามารถมองเห็นทะเล อันไกลโพ้น แต่ว่าทะเลของเขานั้นนะ มันคือทะเลที่แบบ คือมีความยาวแบบยาวมากอะ ยาวแบบ ยาวแนวกว้างนะ เออ ยาวแนวกว้างหรือยาวแนวยาว เออ กูงง เออ ยาว <laughs> คือสามารถมองเห็นแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็คือจะเป็นแบบพื้นที่สีเขียว เพราะว่าด้วยความที่เขายังเป็นเมืองที่แบบ อืม ไม่ได้มีการแบบมีสิ่งปลูกสร้างอะไรเยอะมาก ยังเป็นเมืองที่แบบสงบสงบติดทะเลอะไรเงี้ย ก็ไม่คิดว่าจะมีโรงแรมแบบนี้ด้วยนะ เลิศนะ เขาลือกันว่าที่นี่อาหารอร่อยมากนะคะ แล้วก็เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในจังหวัดปัตตานี เราก็เลยแบบอยากลองมาดูว่า เอ๊ะ เป็นยังไงโรงแรมที่นี่เลิศไหม ก็จะออกแนวเนี้ยค่ะ แนวแบบ เขาเรียกแนวอะไรวะ ตกแต่งแนวแบบ ยาวียาวี แต่ก็เออเลิศนะ คือมันได้ความที่แบบเป็นไม้แบบแนวธรรมชาติธรรมชาติ ก็เลิศดี มาดูโรงแรม เอ้ย มาดู ห้องน้ำเขาก่อน ยังไม่ดูเลย ว้าย ห้องน้ำเขามีอ่างอาบน้ำด้วยนะ มาดูมาดูเนี่ย เออ ไม่ธรรมดานะ มีอ่างแช่น้ำด้วย เหมือนจะธรรมดา แต่ก็โอเค ห้องน้ำใหญ่ดี เลิศอยู่ คือตอนแรกคิดว่าแบบจะได้นอนแบบในเมือง เพราะตรงนี้คือในเมืองของปัตตานีเลยนะ คิดว่าจะได้นอนแล้วแบบไม่ได้เห็นวิวอะไร ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย ปรากฏว่ามา น้องเขาบอกว่าพี่จะเลือกฝั่งหนูเลือกหนูเอา city view ให้บอก ดิฉันทุกวันนี้ก็อยู่ปูนอยู่แล้วค่ะ <laughs> ขอธรรมชาติได้ไหมคะ เขาก็เลยให้ฝั่งนี้ โอเคดีมากเลยอ่ะ เป็นปลื้มมากเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องดูสิ แต่ว่าวันนี้ไอ้แต่ว่าฝั่งนี้ก็คือทิศตะวันตกแต่ไม่เป็นไรเราเน้นวิวนะ เพราะว่า เออเราอยากได้วิวที่ดีๆ โอเค เดี๋ยวจอมแจมขอพักก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยจะพาไปกินว่าเราจะไปกินตรงไหนเที่ยวตรงไหนของปัตตานีนะ เพราะว่าที่นี่คือเป็นดินแดนที่แบบน่าค้นหามาก น่ามาไม่เคยมา คือครั้งแรกเลยนะคะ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  จอมแจมยางเงาะซึงเงาะซึงเงาะ <laughs> ไปแปลเอาเองเด้อว่าหมายถึงอะไรนะ <laughs> โอเค ขอตัวพักก่อน เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่แบบฮารุฮาราข้างนอกละกัน ค่อยเจอกัน ชาสีสวยมาก สุดยอดมาก Morning ค่ะสหาย ตื่นแล้วนะ วันนี้ตื่นสายมาก เมื่อคืนติดเมามอย <laughs> ก็เลยนอนดึก วันนี้ตื่นสาย ฉันไม่ได้ไปกินข้าวยำเขาเลยอะ ก็เลยไม่ได้รีวิว แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องผิดหวัง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกจากโรงแรม มันจะพาไปหากินของอร่อยอร่อย แต่ว่าดูว่าเขายังเปิดแบบหลายร้านไหม ร้านที่อร่อยอะ เนี่ยจะให้มาดูตรงนี้นะ ที่นี่อะคือกรงนก คือถ้าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะเขาจะมีสัญลักษณ์อะที่นี่โรงแรม ซี เอส ปัตตานีอะเนี่ยถ้าเกิดเดินเข้ามาจะเห็นกรงนกแบบเนี้ยเขาจะเลี้ยงกรงนกกรงหัวจุกอะซึ่งแบบเขาจะอะไรนะเหมือนมีไว้แข่งขันกันนะเออนกก็จะแบบร้องแบบจุกรูจุกรูอะไรเงี้ย <laughs> ฉันก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าฉันเห็นแบบนี้เยอะมากเนี่ยอันเนี้ยสวยแล้วก็โรงแรมเขาอะก็คือเป็นโรงแรมที่ใหญ่นะแล้วก็มีมาตรฐานแบบในในปัตตานีอะเออก็คือแบบใช้ได้อะค่ะชาอะไรก็มากินแต่ว่าให้ระวังกินนิดนึงถ้าเกิดว่าเราแบบเป็นคนกรุงเทพอะมันเราเป็นคนกรุงเทพนะแต่ว่า <laughs> เราต้องระวังนิดนึงนะอย่ากินเยอะนะชาที่นี่ต้องแบบกินนิดนึงเพราะว่ามันจะดีดทำให้เราแบบไม่นอนทั้งคืนเลยก็ได้อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ไปหากินอะไรแบบอร่อยๆเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารค่ะ อร่อย อือหือหอมมาก อืม อันนี้เครื่องในก่อนแหละ อือหือ อร่อยมาก